Mazda 2 1.5 Elegance Max ปี 2011 ตัว TOP สุดของรุ่นทรง Sedan เลขไมล์เพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เก็บรายละเอียดให้รอบคันเรียบร้อย พร้อมกับใส่ชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตให้รอบคันผ่อนสบายๆอยู่ที่เดือนละ 4,000 สวัสดีค่ะเจนนี่จากราชารถบ้าน2007 หรือ raja auto นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปเจนนี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง raja auto Channel ที่อยู่ด้านล่างนี้รวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้อยู่กับ Mazda 2 1.5 Elegance Max ปี 2011 นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว TOP สุดของรุ่นทรง Sedan หรือว่าทรง 4 ประตูนั่นเองค่ะ การใช้งานก็น้อยนิดนะคะ เลขไมล์เพียง 115,313 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราชารถบ้านเก็บรายละเอียดให้รอบคันเรียบร้อยนะคะ พร้อมกับใส่ชุดแต่งสปอร์ตสปอร์ตให้รอบคันด้วยนะคะ ราคาเลขหลัก 200,000 เท่านั้นนะคะ อยากรู้ว่าราคาเงื่อนไขเป็นยังไง ชมให้ถึงท้ายคลิปนะคะ แต่ตอนนี้มาชมกันดีกว่าค่ะ ว่าเจ้า Mazda คันนี้จะมีสภาพสวยเดิมน่าใช้ยังไง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับไฟหน้าไม่ว่ารุ่นไหนของโฉมปี 2011 เนี่ย จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector แบบที่เห็นนี้เลยนะคะ ทั้งตัวกระจังหน้าและกันชนหน้าเนี่ย จะได้เป็นแบบสไตล์สปอร์ตนะคะสำหรับรุ่น Max เนี่ย จะได้ไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเลยนะคะ ดังนั้นคันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังใส่สเกิร์ตหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นสเกิร์ตหน้าสไตล์สปอร์ตสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการตัดสีดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้ด้วยค่ะ สำหรับสเกิร์ตข้างของรุ่น Max แล้วก็รุ่น Spirit เนี่ยจะได้สเกิร์ตข้างมาจากโรงงานเลยนะคะ มือจับประตูที่ได้เนี่ยจะได้เป็นมือจับประตูสีเดียวกันกับตัวรถนะคะสำหรับกระจกมองข้างที่ได้เนี่ยจะได้เป็นกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED โคมดำนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่บริเวณแก้มข้างด้วย ล้อแม็กที่ได้เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กสปอร์ตสีดำขอบ 15 นะคะแล้วรุ่น Max เนี่ยก็ยังจะได้ช่วงล่างแบบสปอร์ตมาด้วยค่ะ สำหรับรุ่น Max เนี่ยจะได้สปอยเลอร์หลังกับไฟเบรกดวงที่ 3 เนี่ยมาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟท้ายที่ได้เนี่ยจะได้เป็นไฟท้ายแบบ Multi Reflector แบบที่เห็นนี้เลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังได้ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาอีก 2 จุดด้วยนะคะ ราชารถบ้านเอาไปใส่สเกิร์ตหลังให้สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการตัดสีดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ตมาพร้อมกับไฟทับทิมทั้งสองข้างค่ะ มาดูที่ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ เมื่อเปิดฝาท้ายออกมาเนี่ยไฟที่ห้องเก็บสัมภาระจะส่องสว่างอัตโนมัตินะคะ พื้นที่ในการจัดเก็บก็ได้มากว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ แล้วในกรณีที่ต้องการจะจัดเก็บเพิ่มเนี่ยเบาะหลังเนี่ยสามารถพับลงไปได้นะคะ มาดูกันที่อะไหล่สำรองกันบ้าง อะไหล่สำรองคันนี้ได้มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่แม่แรง เหล็กขันแม่แรง บล็อกขันล้อ แล้วก็ตัวลากรถค่ะ รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าจะมีสภาพสวยเดิมยังไง เริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลย ฝากระโปรงที่ได้เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อน สังเกตรอยสลัก Mazda ก็ยังอยู่นะคะ มาดูที่น็อตบริเวณฝากระโปรงกันบ้าง น็อตบริเวณฝากระโปรงคันนี้มีถอดนะคะ ราชารถบ้านถอดเก็บรายละเอียดสีให้นั่นเองนะคะสำหรับตัวแก้มซ้ายและแก้มขวาน็อตทั้งสองข้างไม่เคยขยับนะคะ ไล่ไปดูที่น็อตบริเวณฝากระโปรงหลังทั้งข้างซ้ายและข้างขวาน็อตก็ไม่เคยขยับเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันหน้าคันนี้เนี่ยได้เป็นคันหน้าแท้คันหน้าเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สังเกตรอยสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ ไล่มาดูที่รอยอาร์คกันบ้างนะคะ รอยอาร์คที่บริเวณห้องเครื่องหรือว่ารอยอาร์คที่บริเวณโครงรถเนี่ยมีสภาพสวยกลมนะคะ เป็นรอยอาร์คไฟฟ้ารอยอาร์คเดิมจากโรงงานนะคะ มาดูกันที่เครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะ เครื่องยนต์ที่ได้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 16 วาล์ว 1,498 ซีซี หรือเครื่องยนต์ขนาด 1.5 นะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 103 แรงม้า แต่ถ้าเกิดว่าเราซูมเข้าไปที่น็อตบริเวณห้องเครื่องเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าน็อตแต่ละตัวเนี่ยยังไม่เคยถูกขยับนะคะ รอยมาร์กต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเหลือง สีฟ้านะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะ เรียกได้ว่าอะไหล่ทุกชิ้นนะคะ เป็นของแท้ของเดิมจากโรงงานหมดนะคะ การันตีนะคะว่ารถที่ราชารถบ้านทุกคันเนี่ยเป็นรถโครงสร้างเดิม ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ ไฟไหม้ น้ำท่วม ตัดต่อเชสซี ตัดต่อหัวท้าย สวมซาก สวมทะเบียน ไม่มีแน่นอนนะคะ โอนได้ 100% ค่ะ มาต่อกันที่ภายในกันบ้างนะคะ โดยที่ทั้งคอนโซลหน้าและแผงประตูข้างเนี่ยจะมาในโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ สำหรับเบาะที่ได้เนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าสีเบจ มีการตัดสีสีดำแบบที่เห็นนี้เลยค่ะ พวงมาลัยที่ได้สำหรับรุ่น Max เนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่ได้พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ คันนี้ได้พวงมาลัย power มาด้วย มาพร้อมกับปุ่ม multi function ทางด้านซ้ายมือ ที่จะควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงนะคะ นอกจากนี้รุ่น Max ยังได้ปุ่ม Push Start แบบมือบิดมาด้วยนะคะสำหรับเครื่องเสียงที่ได้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องเสียงที่รองรับทั้งวิทยุ CD MP3 แล้วก็สามารถเชื่อมต่อด้วยสายออกได้ค่ะ เครื่องปรับอากาศก็จะอยู่ที่ด้านล่างของระบบเครื่องเสียงเลย เกียร์ที่ได้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์อัตโนมัติค่ะสำหรับกระจกที่ได้จะได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลย โดยที่ฝั่งคนขับเนี่ยสามารถปรับออโต้ได้ค่ะ มาตรวัดที่ได้เนี่ยจะได้เป็นมาตรวัดสีขาวสปอร์ตนะคะ เลขไมล์คันนี้ก็ถือว่าน้อยเลยนะคะสำหรับรถปี 2011 เลขไมล์เพียง 115,313 กิโลเมตรเท่านั้นกับรถ Mazda 2 1.5 Elegance Max ปี 2011 เก็บรายละเอียดให้รอบคันเรียบร้อยพร้อมกับแต่งชุดแต่งหล่อๆให้รอบคันนะคะ สภาพสวยเดิมแบบที่ได้เห็นไปนะคะ เลขไมล์เพียง 15,313 กิโลเมตรเท่านั้น ราคาก็สุดแสนจะน่ารักนะคะ เพียง 248,000 บาท ถ้าดาวน์ที่ 18,000 เนี่ยจะผ่อนสบายๆอยู่ที่เดือนละ 4,800 บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังฟรีประกันภัยรถยนต์ให้อีก 1 ปีนะคะ ฟรีค่าจัด ค่าโอน ค่าดำเนินการ ฟรีพรบภาษี ฟรีตรวจเช็คสภาพรถก่อนปล่อย สำหรับใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือใครที่กำลังลังเลอยู่ก็รีบตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่าจองก่อนได้สิทธิ์ก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบคันนี้หรือคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งคลิปและช่องราชาออโต้ชาแนลที่ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คันหน้า สวัสดีค่ะ